ตอนนี้มีคนมารอแล้วนะครับ ร้านยังไม่ตั้งนะครับ นะครับ ร้านยังไม่ตั้ง คนมารอแล้วครับ ตอนนี้เวลานะครับ ผมก็อยู่ที่ประมาณ สี่โมงกว่าๆนะครับ จะห้าโมงแล้วนะครับ เห็นได้ข่าวว่าเขาจะตั้งประมาณห้าโมงนะครับผม นะครับ เดี๋ยวเราจะรอดูนะครับ ว่าพอเจ๊แขกมาตั้งประมาณห้าโมงแล้วจะมีคนมา เอ่อ เยอะขนาดไหนนะครับผม ตอนนี้ผมมาต่อคิวนะครับ นี่นะครับ เก้าอี้ ศิลักษ์ แนะนำหน่อยวันนี้เรามาทำอะไร
วันนี้มาร้านเจ๊แขก ป่า
อ่าฮะ
ที่นครปฐมกันนะคะ
ครับ
อยู่ที่ตลาดข้างท็อปอ่าปฐมมงคลค่ะ
อ๋อ
ตอนนี้เราวันนี้ถือว่าโชคดียังมีเก้าอี้นั่ง รอคิวค่ะตอนนี้
รอคิวตอนนี้เรามากันกี่คน
วันนี้มากันหนึ่งสองสามสี่สี่คนค่ะ
สี่คนแนะนำตัวหน่อยครับ ข้างหลัง นี่องเอ๋งอีกคนกุ๊กจ้า ศิลักษ์ขอสัมภาษณ์หน่อยนะครับ
ค่ะ
เป็นยังไงบ้างครับ เรามานั่งรอตั้งแต่เจ๊แขกยังไม่ทันได้ตั้งโต๊ะนะครับ รู้สึก รู้สึกเป็นยังไงบ้างครับ
<laughs> รู้สึกอะค่ะ รู้สึก
ความรู้สึก ความรู้สึก
คือเขาน่าจะดังจริงๆอะค่ะ เดี๋ยวถ้าเจ๊แขกมาเดี๋ยวพี่พี่คุยกับเจ๊แขกหน่อยว่าแบบทำไมไม่เปิดยี่สิบสี่ชั่วโมงเลยถ้าลูกค้าเยอะขนาดนี้
อ๋อ เนาะ
ใช่
เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยววันนี้
คือทำไมมาเปิด
เดี๋ยววันนี้ศิลักษ์ ศิลักษ์จะแหกปากแข่งกับเจ๊แขกใช่ไหมครับ
ไม่ได้ สู้เจ๊แขกไม่ได้แน่นอน
หรือกุ๊ก กุ๊ก กุ๊กจะแหกปากแข่งกับเจ๊แขกใช่ไหม
ไม่ไหวค่ะไม่ไหว กลัวสู้ไม่ได้
โอเคเดี๋ยวเรามาดู
กลัวสู้ไม่ได้นะคะ
คนนะครับ ตอนนี้คนมาต่อแถวกันนะครับ เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศ ตอนนี้เรามาประมาณสี่โมงกว่าๆนะครับ
สี่โมงสี่สิบอีกยี่สิบนาทีเจ๊แขกมา
ครับผม ยัง ยัง ยังไม่ถึงห้าโมงนะ ปกติเขาจะตั้งร้านประมาณห้าโมงนะครับผม
ใช่แล้ว
นะครับ เดี๋ยวดูนะครับ นี่นะครับ คนจะเยอะมากนะครับ นี่ต่อแถวนะครับผม
อ่าตอนนี้เราไปกี่ชั่วโมงแล้วครับ
เดี๋ยวนะคะ ดูอ๋อ
เมื่อกี้เมื่อกี้เรามาประมาณห้าโมงเมื่อกี้เรามาประมาณสี่โมงสี่โมงครึ่งปะ
ชั่วโมงแล้วปะ อันนี้ห้าโมงสิบห้าแล้ว
สี่โมงครึ่ง
ก็
เมื่อกี้เรามาสี่โมงครึ่ง
จะชั่วโมงหนึ่งแล้ว
เกือบชั่วโมงแล้วนะครับ ตอนนี้เรารอรอรอการ อ่าตั้งจัดร้านของ
เขาตั้งไฟ
เจ๊เจ๊แขกอยู่นะครับ จะเห็นได้ว่าคนมาเยอะมากนะครับ ขนาดร้านยังไม่ตั้งนะครับผมคนเยอะมากจริงนะครับ เมื่อกี้ตอนตอนที่ผม อ่าเปิดช่องมานะครับ มีกันแค่นี้ตอนนี้นะครับ ข้างหลังเต็มไปหมดเลยนะครับ
บอกเลยว่า
เดี๋ยวเดี๋ยวรออีกสักชั่วโมงน่าจะล้นตรงนี้นะครับ
ไม่เคยซื้อของกินที่ต้องรอนานขนาดนี้เลยค่ะ
แต่ว่าวันนี้เรามาด้วยใจ เราจะรอให้ถึงที่สุด
มาด้วยใจ ด้วยใจมาก เจ๊แขกอย่าด่านะ <laughs> ต้องถามเจ๊แขกดีๆ
<laughs>
เจ๊แขกอย่าด่านะว่าแบบไม่สวยนี่แบบน้อยมากเลยนะเจ๊แขก ถ้าเจ๊แขกบอกสวยนี่จะไปซื้อเป็นสิบกล่องเลยค่ะ
ไม่ตอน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 นี้สีรักบอกว่าถ้าเกิดว่าเขาอ่าจำกัดในส่วนของกล่องในการซื้อใช่ป่ะ คือต่อคนคนหนึ่งไม่รู้ว่าได้กี่กล่องนะสมมุตินะสมมุติว่าเขาให้ได้แค่สองกล่องอะสีรักกะว่าจะมาต่อแถวอีกสามรอบอะ คือใจรักไงมาแล้วอยากจะต่ออีกไง
ไม่แต่แต่แต่ถ้าเจ๊แขกด่าก็จะรอบเดียวกลับเลย
<laughs> ไม่เรามาแล้วเราต้องรับได้เขาด่าอยู่แล้ว
ไม่ไม่ ไม่เป็นคนเซนซิทีฟใจอ่อนแอ
<laughs> เจ๊แขกด่าร้อง <laughs> ดังเลยนะเนี่ย โอเคเดี๋ยวเรารอเจ๊แขกตั้งร้านเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะสัมภาษณ์เจ๊แขกกันอีกทีนะครับผม
เที่ยวด้วย
โอเค คิวหนึ่งได้กี่กล่องนะครับ
วันนี้ลำบากสุดเลยนะสองกล่องค่ะเพราะว่าทุกทีลูกค้าต้องหาหนูนะวันนี้หนูหาลูกค้า
สองกล่องนะครับโอเค อ๋อขอบคุณมากครับ <laughs>
ประมาณชั่วโมงนึงอีกชั่วโมงนึงได้กินแน่นอน งั้นพี่เอซื้อให้หนูเลย งั้นไม่ต้องให้น้องเอ วันนี้คนไม่เยอะคนไม่เยอะ
อ๋อวันนี้เขาบอกว่าคนไม่เยอะนะครับ นี่ผมได้คิวที่
นี่ไงของพี่อู๋ก็มีไง
ผมได้คิวที่ห้าสิบเอ็ดนะครับผม ห้าสิบเอ็ดนะครับผม ของสีรักได้คิวที่เท่าไหร่
ห้าสิบค่ะ
ขอดูหน่อยนะครับห้าสิบนะครับ
ห้าสิบ ห้าสิบนี่รอประมาณกี่ชั่วโมง
ตอนนี้จะไปไหนก็ได้นะครับผมคือได้บัตรคิวแล้วนะครับ
คุณลูกค้าคิดนะครับ ละลายในลิ้นนะครับ เละตั้งแต่อยู่ในกล่องนะครับ พี่รอแป๊บนะครับ วันนี้ไม่ต้องรอนานนะครับ ถ้าใครอยากทานร้อนๆนะครับ ยืนรอสักครู่ครับพี่ หน้าไม่งอรอนานนิดนึง รอแม่ค้าคนสวยแป๊บนะครับ คุณลูกค้าจะไปเยี่ยวก่อนไหมครับ เราค่อยกลับมาเอานะครับสำหรับผู้ชายนะครับ
เราแม่ค้าสุดสวย
จะได้ก่อนผู้หญิงนะครับพี่สูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า นะครับ หน้าตาดีมีซิกแพคหัวนมสีชมพูครับ ไม่ได้นะคะหัวนมไม่ผ่าน
ได้ไหมอ่ะ ยังขาดอยู่น่าจะหัวนมไม่สีชมพู ไปป้ายยาป้ายป้ายสีชมพูนะ พี่อะไปป้ายหัวนมสีชมพูจะได้เร็วเลย
เอาลิปสติกมีเปล่า
ไปเที่ยวกันก่อนไหมครับ
ไป
ไปไหนก็ไปอะค่ะถ้ามากับแฟนต้องรอนานนะคะ
บอกว่าถ้าเกิดว่ามากับแฟนเขาบอกว่าต้องรอนาน
ก็บอกเขาไปสิว่าเราเป็นพี่น้องกัน
อ๋อโอเค
มาพี่มากับน้องค่ะ
แล้วโสดใช่ไหมเนี่ย
โสด
ขอบคุณมากครับ
เจ๊แขกเป็นเสียงครับ
เดี๋ยวพี่ค่อยวนกลับมาสำหรับใครที่จะทานร้อนๆนะครับหรือดูวิธีการทำของชาวนาตาดำๆนะครับวันนี้เราจะบอกสิทธิพิเศษสำหรับคนท้องไม่ต้องรอคิวนะครับพี่กลับบ้านไปคลอดได้เลยนะครับ ฮาฮาอยู่ละแฮะแฮะ วันนี้จริงๆนะครับเราจะให้คนท้องไปก่อนนะครับพี่วันนี้คนไม่เยอะเรา เสื้อขาวเบอร์อะไรคะ ดีอ่ะ อยากจะเจอห้องน้องมั้ง วันนี้ที่เรามาสายไม่ได้เพราะอะไรครับพี่รถติดนะครับตอนแรกเราจะไม่ได้ขายนะครับพี่วันนี้
แหกปากชูหน่อยครับผม
อ้าวสาแก่ใจเจ้าหรือยัง
โอเคครับ <laughs> เยอะนะครับ
คุณลูกค้าครับกระเป๋าตังค์ใครหล่นไหมครับพี่หลอกนะครับเห็นแก่เงินกันทั้งนั้นเลยนะครับที่ยืนอยู่นี่ไม่มีใครไม่เคยเห็นแก่เงิน
อ้าว
สำหรับอันนั้นที่เราทำมาเพราะเราไม่อยากให้ลูกค้าบางทีรอไม่ไหวนะครับพี่เพราะว่าเมื่อวานลูกค้านะครับส่ง messenger ทักมาบอกเราว่าแม่เขาอยากกินมากตอนนี้ตายไปแล้วนะครับ จริงเดี๋ยวให้ดูเดี๋ยวหาว่าตอแหล แต่แล้วแน่ ยังพูดไม่ได้พี่มันยังไม่เต็มองค์
มันคืออะไร
ใช่แล้วพี่โอสดิ
มันก็มัน
กูเริ่มกลัวคนแล้ว
อืม
เดี๋ยวแป๊บนึง
กูไม่กลัวใครแล้ว ห่างกันสักพักห่างกันสักพักก็เจอเวลาคนอื่นมากกว่าอุ้ยเสียงมันหวานมากเลยอ่ะ อันนั้นอันนั้นหวายครับมิกาเซ่นี่แขกมินิคูเปอร์โอ้ยคลายกันมากเลยอ่ะ บ้าไปแล้วเอ้ยเอ้ย คุณลูกค้าอยากจะไปเที่ยวหรือจะดูละครลิงคะ
นี่
คุณลูกค้าต้องใจเย็นๆนะครับอย่าเพิ่งด่าแม่ค้าในใจนะครับใครด่าในใจขอให้ตายอย่างทรมานนะครับพี่สำหรับคุณลูกค้าที่จะได้ก่อนคนอื่นนะครับฟังนะครับคนท้องลูกร้องคนพิการนะครับท้องหกเดือนพิการต้องไม่มีแขนหรือไม่มีขาแต่ลูกต้องร้องอย่างนี้ครับอ๋อพอ อ๋อมาอ๋อ my god ดูสิว่าลูกใครจะกล้าร้องเหมือนกูมั้ง ได้ทานนะครับพี่เอาอีกไหม อ่ามาเอาไปครับอ่ะเดินมาเลยครับ จะได้ไปไปเนาะ ครับรอแป๊บนะครับพี่คนสวย
เขาไปพังงามกันหมดเลย พี่โบยังไปพังงาม
เดินเข้ามาเลยครับแป๊บนึงนะอุ้ยหล่อชิบหายเลยสีชมพูเนี่ยมาผมได้ให้ก็ได้สลึนเน่ เอากูจะไปกลับกล้องทำไม เจยิมมันก็ได้มั้งไม่ได้ถ่ายบัตรประชาชน มาบัง อ๋อคิดว่ามาจากสมุทรสงครามเห็นหน้าเงาเหมือนหนังปลาทูเลย ช่องอีจันครับ โอเคครับดูทรงแล้วนะครับว่านิ้วเย็นๆไม่สามารถสู้เอ็นอุ่นๆได้นะครับพี่นะเอารูปเอา อ่าสำหรับลูกค้าท่านใดนะครับตอบคำถามถูกจะได้ไปก่อนเลยนะครับพี่อวัยวะใดขึ้นต้นด้วยคอควายแล้วลงท้ายด้วยยอยักษ์ครับ
คิ้วซ้าย
ควยค่ะ ล้อเล่นนะครับ อ่ามาผมถือให้ครับไม่งั้นคุณแม่จะดำนะ อืมนี่ค่ะมุมกล้องอยู่นี่นะคะ อ่าหนึ่งรูปนะครับตั้งเวลาไว้ห้าวิค่ะกูปากจะแหกค่ะ อ่าเอาไม้หนึ่งสองตามพูดตามหอยอ่ะ
ไม่อะ พูดได้ไงเป็น
อ๋อเป็นคุณครูเป็นอาจารย์นะครับขอบคุณมากครับอาจารย์สอนเอกอะไรครับ ดีมากนะครับอาจารย์นะครับขอบคุณมากเดินทางปลอดภัยนะครับสาธุมะยังพันเตวิสุ อ้าวพอกันทั้งคู่เลยทั้งอาจารย์ทั้งนักเรียนเลย อ่าอาจารย์จะสิ่งกูแล้วค่ะอีกนิดเดียวค่ะ ไม่มีอะไรทำแล้วนะครับเริ่มจับกูแล้วกูจะต้องมีเมียแก้แน่ๆเลย ดูทรงแล้วเขาบอกจะได้แม่ไม้ทำเมียนี่ไงล่ะผัวตายซะแล้วอาจารย์กู โอเคครับอาจารย์ถ้าเอาผัวตายเจอกันเนาะ เฮ้ยถ้าอาจารย์ตายเจอกับผัวอาจารย์แน่นอน รอเล่นนะครับ ผมมาแล้วครับปีนี้เข้ายี่สิบครับปีหน้าเกณฑ์ทหารค่ะ จริงครับหน้ารอนนี้เราใช้ครีมมาจริงครับครีมโกงอายุอะค่ะโกงไปเยอะเนาะ ไม่คิดว่าจะโกงเลยคืองงมากอะ เอาจริงนะวันนี้ตากล้องรอมากเลยอะคือแบบว่า คือแบบเสียงแบบว่าหอยแบบหอยเราไม่อยากจะพูดเสียงนี้เลยมันแบบว่าหอยหอยอยู่อย่างเงี้ยมันจะแบบหอยอย่างเงี้ย หอยหอยอ่ะหอย อยากจะบอกตากล้องว่าหลงทางยังต้องใช้แผนที่จะหลอกตากล้องไปซี่ต้องใช้แผนไหนอะ คนนี้เขามีคู่ชีวิตแล้วครับ ถ้าเราเจอคนมีคู่ชีวิตแล้วเราสมควรถอยห่างครับไม่ได้ทางหอยครับ เพราะเดี๋ยวนี้พวกแรดๆจะมักจะซิงพวกนิ่งๆอะมักจะพรุนค่ะ
เป็นน้องอ่ะ
สาบานให้บ้านไกวไหม สาบานตายกุย หนูเราจะมาเป็นผู้หญิงเหมือนกันไม่ได้นะคะพี่มีบ้านพี่มีรถพี่มีมงกุฎ
อ๋อ
พี่ไม่ได้มีจิ๋มที่ใหญ่เหมือนหนูนะคะแต่จิ๋มของพี่ทรงแปลกๆค่ะทรงกระบอกค่ะ รอผมรู้นะครับ
ฝากช่องให้หน่อยสิเจ๊แขก
ช่องอะไรนะครับ
สีรัก Channel
อะไรนะครับ
สีรัก S
สี่
L
สี่รัก Channel นะครับ
สีรัก S I L A K
อ่างั้นพี่พูดกับกล้องผมเลยดีกว่า
อ่า
ร้อยยี่สิบนะคะโฆษณาอันนี้เราฝากช่องนี้ด้วยครับ
สีรัก Channel นะคะ S I L A K ค่ะ
ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกด subscribe นะครับแล้วก็กด unfollow ไปเลยค่ะ อีจันรอสักครู่นะครับ อีจันนี้มีนามสกุลไหมครับ
ไรค่ะ
อ๋อเป็น สารเน่ ตอบเองเดี๋ยวก็โดนฟ้องหรอก เอองงมากเลยอ่ะ คนเรามันต้องมีนามสกุลไง อีจันแต่เราไม่รู้ว่าอะไรไงคือนามสกุลอ๋ออะไร ตอบเองนะผมไม่ได้ยุ่งนะเรื่องเนี้ย อาจารย์ครับอาจารย์ยืนไกลๆกันนะถ้าแก๊สระเบิดอาจารย์ตายคนแรกนะครับ อันนี้ผมเตือนด้วยความหวังดีนะครับอาจารย์อันนี้เราแค่ถามเฉยๆมาจากที่ไหนคะ อ๋อใช่คนจังหวัดเลยไหมครับว่าแล้วหน้าไม่เหมือนคนเลยนะคะ เราก็ต้องอาศัยอย่างนี้แหละอะไรบ้าบอตอนยังไม่ได้พูดอะไรแล้วก็บอกเราพูดความจริงก็หน้าเขาไม่เหมือนคนเลยก็เหมือนคนกรุงเทพ
เจ๊แขกร้ายอ่ะ ทำไมร้ายจังเลย อ๋อ ร้ายกาจอ่ะ
บ้าเราคงไม่ร้ายเหมือนเธอหรอกเพราะว่าผู้หญิงไม่มีนมก็เหมือนขนมไม่มีไส้
โอ้
หนูดูค่ะถึงนมจะไม่มีแต่เนินหีอลังการค่ะหนู
โอ้ย
รอสักครู่นะ วาจาใดที่ไม่สุภาพเราต้องกราบขออภัยด้วยนะครับพี่บางทีเราพูดเรียบร้อยธรรมะธรรมโมลูกค้าไม่ชอบนะครับลูกค้าบอกว่าได้เลยได้เลยอีดอก อะไรนะ เจเรส เจลลี่เจลลี่อ่าอ่า I my name is Jelly
Jerry.
เจลลี่ ชื่อในวงการเจลลี่เจลเลวก็เจลลี่
อ่า
เออถ้า อ๋อแฟน my friend แฟน สารแน่ มีแฟนแล้วว่า no single โอมา เจ็บไปทั้งหัวใจ เสมอกัน
สวยมาก
Thank you Thank you เป็นยังไงล่ะโอ้โห ขอบคุณมากนะครับ Thank you very much. Where are you come from?
America.
Yeah ที่เดียว แอล เอ ร้อยเอ็ด Thank you เจลลี่เจอะไรวะ เจโหลเจโหล กูว่าปาเจโร่แหละเรียกง่ายดี สวัสดีนะคะ สวัสดีทุกคนเลย
Help. I don't wanna be left on the shelf. Couldn't even hear me if I yelled. It's so cold outside.